สวัสดีครับ ผมวิรยุทธ์นะครับ วันนี้ผมมีทีวีนะครับ มานำเสนอเป็นทีวีของแบรนด์ Hisense นะครับ รุ่นนี้นะครับความพิเศษนะครับ จะเป็นหลอดภาพแบบ Full Array นะครับ ชื่อรุ่นว่ารุ่น U79 นะครับ เป็นรุ่นน้องใหม่เลยนะครับของ Hisense ที่ออกมาในปีนี้นะครับ ตัวทีวีตัวนี้นะครับ มีความสามารถพิเศษคือรองรับสัญญาณภาพ 144 Hz นะครับ มีโหมดเกมโปรนะครับ หลอดภาพจะใช้เป็นหลอด Full Array นะครับ ตัวทีวีก็จะรองรับระบบ Dolby Vision แล้วก็ระบบ Dolby Atmos นะครับ ระบบเสียงนะครับ ตัวของทีวีนะครับ ตัวดีไซน์ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับ เป็น slim แล้วค่อนข้างบางเลยนะครับ ตัวทีวีรุ่น U79 เนี่ยนะครับจะมี 2 ไซส์นะครับ มีขนาด 55 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวที่ผมได้มารีวิวเนี่ยจะเป็นขนาดไซส์ 65 นิ้วนะครับ ความพิเศษของตัวนี้นะครับ คือตัวของ Local Dimming นะครับ จะทำของตัวภาพ Local Dimming ได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็มีที่ประมวลผลเป็น High View Engine นะครับ รองรับระบบปฏิบัติการที่เป็นระบบ VIDAA TV นะครับ ตัวนี้เนี่ยท่านใดกำลังมองหานะครับนำไปต่อพวกเกม Play 5 นะครับ ตัวนี้จะรองรับช่องต่อ HDMI 2.1 นะครับ มีโหมดเกมโปรด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมดถนอมสายตานะครับ เวลาที่เราเล่นเกมนานๆเนี่ยตัวนี้สามารถป้องกันดวงตาได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูดีไซน์ใกล้ๆนะครับ ว่าตัวนี้นะครับ ดีไซน์เขานะครับ จะเป็นขาตั้งแบบนี้นะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากที่พับกระดาษของประเทศจีนนะครับ จะเป็นแบบนี้แล้วก็ตัวของดีไซน์ตัวนี้ขาตั้งเขาก็จะเป็นโลหะด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวของทีวีนะครับ จะมีตัวของซับวูเฟอร์นะครับ ช่วยให้เรื่องเสียงนะครับ นี่ตัวนี้เสียงนี่ค่อนข้างดีเลยนะครับ U79 นะครับรองรับ 144 Hz นะครับ มีช่องต่อสายแลนนะครับ Optical นะครับ แล้วก็ช่องต่อ USB นะครับ ด้านข้างเนี่ย HDMI เนี่ยเขาให้มาถึง 4 ช่องเลยนะครับ ช่อง 3 กับช่อง 4 เนี่ยจะรองรับ 144 Hz นะครับ เป็น HDMI 2.1 นะครับ สามารถต่อ ARC นะครับ ผ่านตัวของ soundbar ได้นะครับ แล้วก็ช่อง 1 ช่อง 2 เนี่ยนะครับเขาจะรองรับอยู่ที่ 60 Hz นะครับ แล้วก็ช่องต่อ USB มีให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็ต้องช่อง AUX นะครับ ช่องหูฟังนะครับ แล้วก็มีช่องหูฟังนะครับ แล้วก็ต่อผ่าน AV นะครับ แล้วก็สายอากาศนะครับ ตัวนี้ก็มีช่องต่อสายอากาศด้วยนะครับ แล้วก็ตัวทีวีด้านหลังนะครับ จะเป็นซับวูเฟอร์แบบนี้นะครับนะรองรับซับวูเฟอร์แบบนี้ แล้วก็จะมีช่องต่ออย่าง ตัวของขาแขวนนะครับ ตัวติดผนังเนี่ยตัวนี้สามารถ รองรับตัวติดผนังนะครับเพจด้านหลังได้นะครับ นี่นะครับ ความยาวก็30คูณ30นะครับ นี่ต้องต่อด้านหลังนะครับ ตัวของดีไซน์ตัวนี้ทีวีก็ ค่อนข้างบางเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูหน้าตาของ VIDAA TV นะครับ รุ่นนี้นะครับ VIDAA TV จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แอปพลิเคชันที่เพิ่มมาในปีนี้นะครับ ก็จะมีแอปของ Disney Plus นะครับ VIU นะครับ iQIYI ViuTV แอปของจีนนี่ตัวนี้มีค่อนข้างครบเลย แล้วก็มี Apple TV เข้ามาด้วยนะครับ นี่ระบบ VIDAA TV แล้วก็ปุ่มรีโมทเขาก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ มีอย่างปุ่มลัดและที่สำคัญเนี่ยจะมีปุ่มรูปไมค์นะครับ ตัวนี้สามารถรองรับคำสั่งเสียงได้นะครับ ดูฟุตบอลนะครับ นี่เห็นไหมครับ เรา search แล้วก็สามารถค้นหาผ่านตัวอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับนี่นะครับ แล้วเราก็สามารถกดเลือกดูได้เลยนะครับแล้วรีโมทก็จะรองรับระบบสัญญาณแบบบลูทูธนะครับ ตัวทีวีตัวนี้ก็รับประกัน 3 ปีนะครับ พร้อมศูนย์บริการ service ถึงบ้านเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับทีวี 144 Hz นะครับ เอาไว้เล่นเกม นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ ตัวนี้จะมีโหมดเกมให้เลยนะครับ เวลาที่เราเปิดหน้าของตัว จอภาพขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะมีโหมดเกมตั้งมาให้เลยนะครับ นี่เรากดไปที่แถบเมนูนะครับ แถบเมนูตรงนี้นะครับ แสดงผลของหน้าจอจะมีคำว่าโหมดเกมเห็นไหมครับ เมนูเกมเนี่ยนะครับเราเลื่อนมาที่เมนูเกมนะครับ ทีวีก็จะมีหมวดพวก VRR นะครับ HDR10 นะครับ ป้องกันการฉีกขาดของภาพนะครับ แล้วก็ปรับภาพตามแสงสว่างตัวนี้ได้นะครับ นี่ตัวนี้หลอดภาพเป็นมินิเป็น Full Array นะครับ ตัวนี้ให้ภาพที่ค่อนข้างสวย แล้วก็ใสมาพร้อมกับชิปประมวลผล High View Engine นะครับ ท่านใดกำลังมองหานะครับ ทีวี 144 Hz นะครับ ไว้เล่นกับเกม Play 5 รองรับ HDMI 2.1 มีซับวูเฟอร์ มีเสียงชิปประมวลผล ตัวนี้นี่ผมขอแนะนำเลย รุ่น U79 นะครับ มี 2 ไซส์นะครับ มีไซส์ขนาด 55 นิ้ว แล้วก็ 65 นิ้วนะครับ ราคา 55 นิ้วนะครับ อยู่ที่ 17,990 บาทนะครับ บางเวลาก็บางโปรโมชั่นก็จะมีลดเพิ่มอีกนะครับ อย่างไซส์ 65 นิ้วราคาก็อยู่ประมาณ 25,990 บาทนะครับ แล้วก็การรับประกันการการันตีรับประกันถึง 3 ปีเต็มเลย พร้อมศูนย์บริการ service ถึงบ้านด้วย ผมขอฝากท่านใดนะครับ สนใจสินค้าแบรนด์ Hisense นะครับ 120 Hz ไปรุ่นนี้นะครับ รุ่น U79 นะครับ ขอบคุณครับ